สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ กับทางหมอลำสาวนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกโดนทัวร์ลง หลังพูดถึงหมอลำสาวแบบนี้ FC ลั่น จะแต่งงานกันแล้วทำไมพูดแบบนี้ ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นได้มีการ ขอแต่งงานนะครับ แล้วก็มีการไปหมั้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับนะครับผมหลังจากนั้นพี่น้องก็เลยมีทางสื่อนะครับ ทางนักข่าวนะครับ ไปถามเพื่อนว่านะครับ ถามทางพระเอกลิเกนะครับว่า เพราะอีหยังประทับใจอีหยังนะครับ ในทางหมอลำสาวนะครับ ถึงได้ขอแต่งงานประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าทางพระเอกลิเกตอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้นะครับ ทางเพจอีกี้เพิ่นออกมาโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า สื่อถามว่ารักพอพอนะครับ จริงๆก็เป็นสื่อเต็มๆนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ผมขอใส่เป็นอักษรย่อนะครับ เพิ่นบอกว่า สื่อถามว่ารักพอพอ เพราะอะไรนะครับ ซอตอบว่า ชอบที่เขาชัดเจนเป็นแม่ของลูกที่ดี และแข็งแกร่ง ฮ่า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 อีหยังวะนะครับ อีกี้นี่ถึงกับงงเลยนะครับ ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานสิแต่งงานกันแล้วเว้าซ้ำนี่บ่นะครับ เหตุผลที่รักเพราะว่าเป็นแม่ของลูกที่ดี และแข็งแกร่งว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แต่งงานนะมึงนะครับอีกี้บอก แต่งงานนะมึง แค่นี้เองเหรอ ถ้ากูเป็นเจ้าสาว คงน้ำตาไหล ช่างดูจริงใจเหลือเกิน มุแง่นะครับแฮชแท็กถามไม่ตรงคำตอบแฮชแท็กผู้หญิงที่ดูแลเราได้แฮชแท็กรักไม่ต้องการเวลานะครับ รักไม่ต้องการเวลานะครับ เพราะว่าบ่ต้องใช้เวลาโดนนะครับ รักกันแล้วก็แต่งงานกันเลยประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ พอ FC เห็นโพสต์ของทางเพจอีกี้พี่น้อง เรียกได้ว่าพระเอกลิเกนี่โดนทัวร์ลงเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็มองว่าป๊าดสิแต่งงานกันแล้วได้นี่ ความดีของผู้หญิงมีซ้ำนี่บ่รักผู้หญิงเพราะว่าเหตุผลสั้นๆแค่นี้เหรอเป็นแม่ของลูกที่ดี และแข็งแกร่งซ้ำนี่บ่ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า ตอบสั้นๆ แต่ได้ใจความไปเลยลูก เพราะเงินนะครับบ่ต้องอ้อมค้อมนะครับ บอกไปตรงๆโลดประมาณนี้ ท่านต่อมาบอกดีนะ ไม่ตอบว่าเขามีเงินนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกนะครับพี่น้อง ผู้หญิงที่จะเลี้ยงตระกูลเราได้ต้องรีบแต่ง เดี๋ยวแมงดาตัวอื่นจะมาลุมแย่ง ห้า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  นะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้นะครับบอกว่ามักผู้หญิงแข็งแกร่งแม่นบ่ เอฟ ซี ท่านนี้เลยบอกว่า ไม่ขอนักมวยปล้ำเป็นแฟนเลย แข็งแกร่งกว่าเยอะนะครับ ท่านนี้บอกว่าไปขอนักมวยปล้ำที่ล่ะคันว่ามักผู้หญิงแข็งแกร่งนะครับแล้วกับท่านสุดท้ายเพิ่นบอกว่า ก็ไม่รักได้ไงนะครับ จะตอบว่าเพราะเงินก็ยังไงยังไงอยู่นะนะครับ ประมาณนี้สิตอบตรงๆว่าเพราะเงินมันกับบ่แม่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ แต่ว่าเราฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ ทางพระเอกลิเกเพิ่นอาจสิเว้าบ่เก่งก็ได้พี่น้อง ในเรื่องความฮักเนาะครับ เพิ่นก็เลยเว้าสั้นๆ ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ